สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันพฤหัสที่ 21 กรกฎาคม 2022 กัน สำหรับยูโรนะครับ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ seller กลับเข้ามา Active ที่ High ของวันก่อนหน้านะครับ นั่นก็คือที่ Initial Resistance Zone พอดีเป๊ะ จากนั้น Expand Range ลงมาค่อนข้างดีนะครับ ลงมาสู่downside แต่ยังไงก็แล้วแต่ One Time Framing Up ยังไม่จบ เพราะราคาไม่ได้break low ของวันก่อนหน้านะครับ โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้ One Time Framing Up on Daily ยังคงอยู่ แล้ววันนี้จะมีประกาศอัตราดอกเบี้ยนะครับ เพราะว่าน่าจะมีประกาศผลประชุมธนาคารกลางยุโรป เวลาประมาณทุ่ม 15 ก่อนถึงทุ่ม 15 มีสิทธิ์สูงที่ตลาดนั้นจะยัง balancing อยู่ในกรอบของวันนี้นะครับ ก็คือวันที่ 19 น่าจะยังไม่ไปไหนนะครับ แต่หลังทุ่ม 15 อะไรก็เกิดขึ้นได้ ประเด็นก็คือถ้า buyer ยังคง control market อยู่ ราคาไม่ควรเบรกแล้ว hold ใต้ initial support ถ้าหากว่าเบรกกลับลงมาใต้ initial support จะเป็นสัญญาณ weakness ใน intraday time frame ใน short term time frame ด้วยนะครับ อาจจะไม่หยุดแค่นั้น อาจจะ expand range ลงไปอีก เพราะฉะนั้นหน้าที่ของ buyer คือต้อง defend initial support หรือ area breakout นะครับ แต่ถ้าหากว่าประกาศออกมาแล้วเป็นผลดี ก็มีสิทธิ์สูงที่จะ break initial resistance zone ได้นะครับ แต่ไงก็แล้วแต่ weekly ยังเป็น balance อยู่ เพราะฉะนั้น resistance zone ด้านบน seller สามารถกลับเข้ามา active ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ area breakdown ของ balancing 16 วันนี้นะครับ 2 โซนนี้เลย โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือยูโรสำหรับปอนด์ดอลลาร์เมื่อวานนี้พยายามอีกรอบหนึ่งที่จะเบรกออกจาก balancing แต่ก็เบรกไม่ได้ แต่ seller ก็ไม่ได้กลับเข้ามา active มากนัก นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าเทรดเดอร์รอข่าวในวันนี้นะครับ 19นาฬิกา15 นาทีเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นในวันนี้สำหรับปอนด์ดอลลาร์ก็คงเหมือนกับยูโรนะครับ ก่อนทุ่ม 15 ตลาดน่าจะ balancing อยู่ในกรอบแคบๆ อยู่ใน part บนของ balancing นี้นะครับ จากนั้นหลังทุ่ม 15 ต้องดูว่าผลออกเป็นยังไงนะครับ ถ้าหากว่าสามารถเบรกแล้วโฮอยู่เหนือ area breakout ก็คือ initial resistance zone ได้มีสิทธิ์สูงที่จะ expand range ขึ้นไปสู่ upside แต่ก็เหมือนกับ Euro weekly ยังเป็น balance อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย resistance zone ด้านบนๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ area breakdown นะครับของ balancing 8 วันนี้ ก็คือ 2 โซนนี้อาจจะ cap upside เอาไว้ได้ชั่วคราวนะครับ ในทางตรงข้าม ถ้าหากว่าผลออกมาไม่ดี ตลาดก็น่าจะยังติดอยู่ใน balancing นี้ โดยถ้าหากว่าราคานั้นเบรกแล้ว hold ใต้ initial support อาจจะลงไปถึงได้เลยนะครับ ถึงโซนนี้ 18741 ถึง 18842 หรืออาจจะลงไปต่ำกว่านั้นก็ได้ แต่ไม่ควรจะ break balancing ลงด้านล่าง เนื่องจากว่าถ้ามันเบรกลงมาก็เท่ากับว่า range มัน expand range มากเกินไป seller อาจจะหมดแรงได้นะครับ โอเค นี่คือปอนด์ดอลลาร์สำหรับทองคำนะครับ อย่างที่บอกไว้เมื่อวานนี้ ถ้ามันเริ่มเบรกลงมาใต้ pre market support ของเมื่อวาน มีสิทธิ์สูงมากที่ราคานั้นจะ break initial support ตามลงมาด้วย นี่คือเอฟเฟกของ one time framing down ทั้ง 3 time frame นะครับ seller full control market เพราะฉะนั้นมาถึงวันนี้ one time framing down ยังอยู่ทั้ง 3 time frame bias ยังคง bearish อยู่ นั่นหมายความว่าการเทรดสวน bias สวน market context สวน momentum จะมีความเสี่ยงสูงมาก เพราะฉะนั้น support ด้านล่างๆ แนะนำว่าให้ใช้เป็น target ในการ short แต่ไม่แนะนำถ้าจะใช้ในการเทรด long side นะครับตราบใดก็ตามที่อย่างน้อยที่สุด one time framing down on daily ยังไม่จบ การเทรด long side ก็จะมีความเสี่ยงต่อไปนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือทองคำสำหรับ Bitcoin นะครับ เมื่อวานนี้บอกเอาไว้ประโยชน์หนึ่งนะครับ นั่นก็คือการ break out ใน market context รวมซึ่งเป็น bearish นะครับ monthly มันเป็น bearish มันมีสิทธิ์และมีโอกาสสูงที่มันจะ fail นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมี 2 สิ่งที่เราสังเกตเห็นได้ ข้อที่ 1 การ break out ไม่พุ่ง การ break out หรือ break down ต้องพุ่ง นั่นหมายความว่าถ้ามันพุ่ง อย่างเคสนี้ support zone ใกล้สุดมันจะเอาไว้ไม่อยู่นะครับ แต่มาดูครั้งนี้เปรียบเทียบกัน 1 เบรกแต่ไม่พุ่ง จากนั้นเบรกขึ้นไปแล้ว ปรากฏว่าที่ resistance zone ใกล้สุด ใกล้กับจุด break out ที่สุด seller กลับเข้ามา active เฉยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นปฏิกิริยาแบบนี้แหละ มันบอกเราว่า buyer ที่ buy ตรงนี้ทั้งหมด อาจจะติดกับนะครับ เรียกว่า trap buyer เพราะฉะนั้นปฏิกิริยาที่โซนนี้หรือ area แถวนี้จะมีความสำคัญมากนะครับ ราคาโฮอยู่ฝั่งไหน มันอาจจะเป็นตัว set bias ให้เราใน short term ถ้าโฮอยู่ใต้โซนนี้ พยายามขึ้นไปแต่ขึ้นไปไม่ได้ อาจจะกลายเป็น fail breakout pattern ซึ่งเป็น bearish pattern อย่างน้อยที่สุดตลาดน่าจะกลับลงมาได้ถึง HVN นะครับ แต่ถ้าหากว่ากลับขึ้นไปได้ เราโฮอยู่เหนือโซนนี้โอเค เราอาจจะยังอยู่ใน balancing breakout pattern ซึ่งน่าจะขึ้นไปได้ถึง area breakdown ครั้งที่แล้ว ก็คือที่นี่นะครับ อย่างที่บอกเอาไว้ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะครับ คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ